ตี๋บะหมี่เกี๊ยว อยากลองหลายทีแล้วอ่ะ อยู่ใต้ทางด่วนกากเจียวกรอบๆแบบนี้โคตรดีเลย ใครชอบแคบหมูอย่างนี้นะ ยังไม่นอนนะ เปิดตู้เย็นออกมาเลยดีกว่า โอ้โห ดูเส้น เฮ้ยบะหมี่ดีมาก โอ้โห เอา3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มร้านนี้อร่อยจริง ลุยครับ เพิ่มก็มือต่อไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อร่อยมากดูครับ ปากซอยจรุนเวียงนะครับ ตรงสาทรนะฮะ เข้ามาถึงมีร้านนี้อยู่เลย ตี๋บะหมี่เกี๊ยว อยากลองหลายทีแล้วอ่ะ อยู่ใต้ทางด่วนเลย เอามาดูเมนูก่อน นี่ราคาเขาต่างๆนะฮะ ตามนี้เลย มี3กษัตริย์ด้วย เฮ้ย ลอง3กษัตริย์ดูดีกว่า และนี่คือเกี๊ยวนะฮะ เพียบเลย เกี๊ยวหมู และนี่บะหมี่ของเขา พี่ตีขายมากี่ปีแล้วครับ
ครับผม 27 ปีแล้วครับ
อ๋อ นี่อยู่นี้เป็นไงบ้างพี่
อ๋อดีครับผมตรงนี้ลมเย็นสบายครับ
เยี่ยมเลย
ตามมา
นี่3กษัตริย์เป็นแบบนี้นะฮะ เล็กหยก แล้วก็ โอ้โห แล้วก็บะหมี่ และนี่กากเจียว โหพี่อย่างดี ชอบมาก หมูแดงลง มา อ้าว โอ้ไปลุยกันดีกว่า มาตี๋บะหมี่เกี๊ยวนะฮะ กิน3กษัตริย์ เล็กบะหมี่เหลือง แล้วก็บะหมี่หยกนะฮะ3กษัตริย์จะมาเป็นแบบนี้ เฮ้ย ผสมผสานเปปนกันมา แจ๋วว่ามี3กษัตริย์ด้วย เอาชิมน้ำก่อน เป็นน้ำข้นเนี่ยโคตรดีเลย อย่างดี ปรุงตามสไตล์เรานะฮะ จัดไป น้ำก็มีความกลมกล่อมอยู่แล้ว โอ้โห พริกอย่างนี้ โคตรได้อ่ะ อย่างเด็ด มาเรามาลุยดีกว่า เฮ้ยร้านนี้เล็งมานานมาก ได้เลิกเบิกชัยมากินสักทีหนึ่ง ชิมน้ำสักทีหนึ่งดูสีสันรันจวนมาก โอ้ โคตรได้เลย นี่ดูพริกที่เคลือบอยู่ ลุยครับ นั่นคือ ชอบ เอา เนี่ย ตัวเส้นเล็กหน่อย ลุยครับ หมูแดง เนื้อ เสียงรถคือกล้องมากลุยครับ แคบหมู กากเจียว ดูครับ พอได้ฟิลเลยนี่ เดียวครับลุยครับ มาส่วนชามนี้เป็นจัมโบ้นะฮะพิเศษเส้นเลยโหเส้นมันกรอบมากมันกรึบจริงๆอ่ะแล้วเนี่ยกากเจียวกรอบๆแบบนี้โคตรดีเลยใครชอบแคบหมูอย่างนี้นะเด็ดโอ้โหซอสลง จัมโบ้จัมโบ้ของเราเอาไปลุยกันดีกว่าครับ ตี๋บะหมี่เกี๊ยวไซส์จัมโบ้ฮะอันนี้ สั่งแบบจัมโบ้ไปเลยเฮ้ยโคตรอร่อย คือซุปแบบเป็นน้ำข้นดีมาก โอ้ยโคตรได้ ปรุงตามสไตล์เราโอ้โห มา พริกเนี่ยพริกดองโคตรดีเลยอ่ะมันตัดรสได้ดีมาก เฮ้ย ร้านนี้โคตรทีเด็ดขยายก่อน มา ลุยครับ เรื่องกรอบมาก อย่างดีสองกษัตริย์ เฮ้ย ร้านนี้เลิศมากบอกเลย แล้วเส้นร้านนี้นะฮะไม่มีขายหน้าร้านด้วยต้องสั่งพิเศษ หมายถึงว่าที่เขารับมานะลุยครับ ก็ดีเลย โอ้ มันกรอบมันกรุบ เลยครับ ถ้าหมูอยู่ในกากเจียวแบบนี้นะฮะ โคตรเลิศเลยครับ เพิ่มก็มีใส่ไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อร่อยมาก ดูครับ ข้าวกรอบแบบแห้งก็มีนะนี่ สั่งแห้งไปด้วย ก็คลุกซอสมาเลย เส้นกรอบๆกรุบๆลงไป มีน้ำส้มลง แบบนี้ ปาตามนิดนึง โคตรเสริมรสอ่ะบอกเลยจริงๆบ่องตรงบ่องตรง โคตรชอบ โห ดูสีเส้นแบบ ดูดิ เอา เปิดตู้เย็นครับลุยฮะ ดีมาก อร่อย ตี๋บะหมี่เกี๊ยวน้ำมาตำได้ สุดยอดจริงก๋วยเตี๋ยวครับเด็ดมาก เลิศ